สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี จอนนี่มือปราบอินดี้ที่เคารพรักครับเพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจนะครับเนาะอ่ากับคดีดังเมืองอุบลกับเป็นหน้าที่ของทางผู้บังคับบัญชาเดี๋ยวเพิ่นแถลงข่าวต่อไป อ่าก็ส่วนคดีเป็นหน้าที่ของผู้บังคับบัญชาเพิ่นและต้องขอบคุณเพื่อนร่วมงานทุกๆคนไม่ว่าจะเป็น อ่าสภ.เมืองอุบลราชธานีเพิ่นก็เฮ็ดงานหนักกัน นะครับสืบภาคสามสืบกองปราบสืบจังหวัดอุบลราชธานีผู้บังคับบัญชาทุกท่านนะครับก็เพื่อความผาสุกประชาชนเรื่องงาน จบสิ้นมามื้อนี้ครับ ตอนนี้ผมเพิ่งมาฮอด อ่าที่โครงการธุรกิจของผมนะครับเนาะเพิ่งเดินทางมาบ่ได้มาสามมื้อ มื้อนี้ครับ มีโอกาสมาเที่ยวนะครับที่นี่นะครับตามลิงก์เลยครับสนใจจองห้องพักที่พักพักผ่อนนะครับที่ท่องเที่ยวนะฮะจอห์นนี่ริเวอร์วิวรีสอร์ทคาเฟ่นะครับล่องแพนะครับณอำเภอสิรินธรนะครับบรรยากาศบอกเลยเลยว่าที่นี่ร่มรื่นบรรยากาศสุดแสนคลาสสิกนะฮะตอนนี้ก็ ช่วงนี้ก็ให้คนงานเพิ่นพากันปรับปรุงอาคารสถานที่ อ่าก็น้องๆในหมู่บ้านก็มีรายได้จากการสร้างงานอ่ะนะพี่แดงนะครับพี่แดงสวัสดีได้นี่ชายคนนี้นะครับก็ตอนนี้ได้รับโอกาสเล่าหนารักอีลีครับไอแดงเล่าหนารักแห้งอ่ะไอเออไอเอาดินมาโป๊ตรงนี้เด้อเออโป๊ไว้โป๊ไว้นะครับ บรรยากาศ บอกเอฟปิดเพลงไหมเอฟมึงได้ยินไอ้บ่นี่เอฟ ไอ้กดบอกเอฟปิดเพลงอยู่ร้านอาหารเนี่ย ไอ้กด ครับบอกเอฟปิดเพลงร้านอาหารเนี่ย มีโอกาสผ่านมานะครับก็นี่ครับ บรรยากาศดีห้องพักร่มรื่น นะครับ เป็นส่วนโต เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนผ่อนคลายสูดอากาศอันบริสุทธิ์ริมแม่น้ำริมน้ำริมทารานะครับต้นไม้ร่มรื่นตรงนี้โครงการนี้ผมปลูกต้นไม้เกือบเจ็ดร้อยต้นนะครับทั้งต้นไม้ใหญ่ไม้เล็กไม้ประดับไม้ดอก โอ้ร่มรื่นปลูกหญ้าเขียว ตื่นเช้ามานี่ม่านตาเจอกับไอ เย็นๆของ ต้นไม้ของสนามหญ้าเขียวๆนี่บอกเลยครับว่ามันสุดแสนจะคลาสสิกมากนะครับ นี่แม่บ้านเพิ่นก็พากันทำความสะอาดนะครับเราดูแล อย่างดีพร้อมบริการทุกท่านนะครับผ่านมาทางอุบลราชธานีครับ ที่นี่ตอบโจทย์คุณครับหากคุณจะมาล่องแพนะครับติดต่อแพได้เลยนะครับผมมีแพหลายขนาดหลายราคาไว้บริการท่านนะครับแพผมนี่เครื่องเสียงชุดใหญ่จัดเต็มนะครับเครื่องเสียงรถแห่นะครับผมเอาเครื่องเสียงรถแห่ลงแพเลยคาราโอเกะอย่างดีนะครับศูนย์ หก สอง เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด ห้า เก้าตรงนี้นะครับก็เป็นศาลาชมวิวพอดีเดี๋ยวยางมาเบิ่งน้ำข้าวหนึ่งครับ ตอนนี้ฤดูนี้จะเป็นฤดูเขาเปิดเขื่อนนะครับด้วยระดับน้ำมูลเพิ่มขึ้นนะครับก็เลยต้องมี ประตูน้ำเขื่อนปากมูล ก็ได้เปิดทั้งแปดบาน ลำดูลำธารตรงนี้น้ำก็เลยลดลงแต่ก็สดก็สวยงามอีกแบบตื่นเช้ามาฟังเสียงน้ำ นะฮะดูดูครับลำธารฟังเสียงน้ำไหล โอ้ตะวันซ่อนนั่งอยู่ศาลาเนี่ยครับจิบกาแฟยามเช้าๆไอหมอกนะครับเห็นตะวันขึ้นก่อนใครในสยามนะครับโครงการของผมแพนไปดูแพนเมืองนาม นะครับนี่บรรยากาศดีดี นะฮะลำธารนะครับยางมานี่ บรรยากาศห้องพักติดริมน้ำเห็นวิวครับ มาได้เลยครับ หากท่านอยากมาเที่ยว นะครับหาที่พักผ่อนหย่อนใจ นะครับอันร่มรื่นริมทารา นะครับเดินทางสะดวกที่นี่ใกล้กับวัดภูพร้าวใกล้ช่องเมฆใกล้โขงเจียมใกล้เขื่อนสิรินธรนะครับใกล้ กับด่าน ทางลงลาวนะครับประตูอินโดจีนที่ด่านพรมแดนช่องเม็กบรรยากาศห้องพักผมนะครับร่มรื่นนะฮะเป็นหลังๆนะครับ ริมน้ำสวยงามสุดแสนจะคลาสสิกผ่านมาอุบลนะครับ แวะมาได้ครับติดต่อจองเข้าเที่ยวจองแพจองที่พักทักเพจตามลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้หรือจะ โทร ศูนย์ หก สอง เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด ห้า เก้า ได้เลยนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ มีโอกาสมาเที่ยวนะครับ ผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ บรรยากาศดีครับ โซนด้านนี้เป็นโซนที่พัก ห้องพักตอนนี้มีทั้งหมดสิบแปดห้องนะครับมีทั้งเตียงเดี่ยวและเตียงคู่ นะครับ บรรยากาศริมน้ำ ฟังเสียงน้ำไหลฤดูนี้เป็นฤดูน้ำลดนะครับ ก็ฟังเสียงน้ำไหล เดี๋ยวไอ้บังดินหยด อืม เชษเอา เอานี่เอาเอาลงก่อน อ่า เชษคนงานนะครับ คนสวน อ่านี่คนสวนคนนี้ขยันมากเลยนะครับขยันมาก อ่า นะครับ โอเล่ไปไหนวะเฮ้ยเรียกโอเล่มาหน่อยดิ โอเล่มานี่หน่อยโอเล่ มานี่หน่อย บรรยากาศดีครับพี่น้อง ลมลื่นส่วนโซนด้านนี้ก็จะเป็นคาเฟ่ร้านกาแฟร้านอาหาร นะครับสองชั้นนั่งชมวิวริมน้ำริมทารานะฮะบรรยากาศอาคารทรง โมเดิร์น มานะฮะหันหน้าติดริมทารานะฮะอืม ผ่านมาทางอุบลก็แวะมาเที่ยวเลยครับเด้อ มาพักผ่อน มา ล่องแพ มองนี้ผมบอกเลยครับเย็นบรรยากาศดีดีอากาศดีแห้ง นะครับ ก็พร้อมบริการทุกๆท่านทุกๆวันนะครับ ติดต่อจองห้องพักได้เลยมาอุบลราชธานี อุบลตอนล่างโซนนี้ก็มีทั้งอำเภอโขงเจียมพิบูลมังสาหารสิรินธรบุญทลิกนะครับ จุดใจกลางก็อยู่ที่อำเภอสิรินธร ที่พักของผมทางนี้ที่ร้านอาหารตรงนี้จะเป็นร้านอาหารครับเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสี่ทุ่มทุกวันนะครับทุกค่ำคืนนะครับร้านอาหารนะฮะ หลายๆคนเคยมีแต่ เห็นคลิปแต่ก่อนจะมีคนถ่ายคลิปให้ผมอยู่ตลอดวันนี้ให้เขามาอยู่ด้านหน้าครับ โอเล่ครับ เอ็ม อี สอง วันนี้ครับ เลขาเลขาส่วนตัวผมคนนี้นะครับที่เคยร่วมคดีดัง ที่ที่ผมให้เอาเชือกมาให้หน่อยเอาเชือกมาให้หน่อยถ่ายคลิปสิคดีคดีดังเมื่อ ห้าหก เดือนที่ผ่านมานี่ครับนี่คือโอเล่ให้โอเล่มาถือไม้ดิเออเอาไม้หน่อย
ครับ
วันนี้ตอนนี้โอเล่ผมมอบหมายให้มาช่วยดูที่นี่ให้มาพักอยู่ที่นี่นะครับโอเล่ เอ็ม อี สอง เขาคนนี้ครับนิสัยดีน่ารักมากเป็นชาวจังหวัดพิษณุโลกมาแต่ไสอีกนะครับนี่ อ่าแต่ พอสัมผัสใจคอแล้วเขานิสัยดีมากนะครับ เขา แต่เขาเขาเขาชีวิตเขาเลือกที่จะหาความสุขแบบนี้เขาอยากมาใช้ชีวิตแบบท้องไร่ท้องนาอยู่กับอยู่กับเพื่อนฝูงอยู่กับนี่ในลักษณะนี้นะครับวันนี้นะพอได้มาอยู่นี่เดี๋ยวผมกำลัง จะติดต่อสาวให้เธอให้เขาแน่
<laughs> เออ
<laughs> รอติดตามดู ว่าโอเล่นะครับ เขา จะเป็นไปอย่างไรกับน้องคนนี้ซึ่งผมหลังไมค์ผมไปเกริ่นถามน้องน้องคนนี้เป็นน้องในมาทำงานด้วยอยู่ที่นี่นะครับเป็นพนักงาน เสิร์ฟ ชงกาแฟอยู่ที่นี่นะครับก็เลยถามน้องเขาว่า มีครอบครัวแต่งงานมีลูกอะไรยังเขาบอกว่ายังนะครับก็เลยอยากจะแนะนำพี่โอเล่ให้ทำความรู้สึกดีๆที่มีให้กัน เดี๋ยวจะให้โอเล่จิ้นกับน้องเขาหน่อย
<laughs>
<laughs> จะเป็นยังไงนะ โอเล่รอพี่อยู่นี่นะเดี๋ยวพี่จะไปสัมภาษณ์น้องเขาก่อน
ครับ ได้ครับมา
เออแล้วค่อยจะมาถามโอเล่อีกทีเออเดี๋ยวจะมาเล่าสู่โอเล่ฟังรอบนี้จะยังไม่ให้เจอกันนะครับรอบนี้จะยังไม่ให้เจอกันมา
ครับ
อ่า นะครับ บรรยากาศดีบรรยากาศดี บรรยากาศดีที่นี่โอ้เสียงน้ำไหมครับไหลแห้งอย่างดีเลย พิมพ์ยืนด้านโน้นหันเข้าป้าย อ่า น้องอุ๋มอิ๋มเชิญตรงนี้หน่อยมา มานี่หน่อยแป๊บนึงมานั่งนี่ไอ้สัมผัสเนี่ยเออกล้องชัดไหม อ่าน้องอุ๋มอิ๋มนั่งนี่สวัสดีค่ะกล้องก่อน อ่าสวัสดีครับนี่คือน้องอุ๋มอิ๋มนะครับหนึ่งในทีมงานจอห์นนี่รีสอร์ทริเวอร์วิวคาเฟ่ถือไม้ในน้องหลักซื้อเลนซื้อน้อง
อุมิมค่ะ
อ่าอุ๋มอิ๋มนะฮะฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้เธอนะครับเด็กน้อยผู้ผมสัมภาษณ์แล้วเป็นสาวน้อยที่มีความกตัญญูอย่างมาก ดูแลย่ายเนาะ อ่า
แม่นค่ะ
ย่ายบ่สบาย
แม่น
ล่าสุดกับเมื่อวานก็ลาผมไปว่าพาย่ายไปอย่างก่อนนะ
ไปผ่าตัดจ้ะ
อยู่โรงพยาบาลไหน
วารินจ้ะ
เอาโรงพยาบาลวารินตอนนี้ก็ดูแลยายอยู่กับยายสองคน
กับน้องสามคน
เอาอยู่กับน้องสามคนคุณพ่อคุณแม่ไปอยู่ต่างจังหวัด
แม่นค่ะ
อ่าคุณพ่อคุณแม่ไปทำงานที่กรุงเทพเนาะครับเนาะพ่อกับแม่แยกทางกัน
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วเธอก็ดูแลยายนา สนับสนุนนะครับเป็นกำลังใจนะครับเดี๋ยวอีกไม่นานน้องอุ๋มคงจะมี เอฟ ซี นะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ฝาก พี่น้องคุณคุณพี่คุณนา คุณป้าคุณอาขันท่านใดมีเสื้อผ้าสวยๆกระเป๋าสวยๆนะครับ กระทรงมาให้น้องๆทางผีในเด้อที่บริใส่นะเห็น เอฟ ซี ผมส่งมักส่งเสื้อผ้าสวยๆรอๆมาให้ลูกน้องผมหลาย น้องอุ้มอิ๋มสัมผัสแล้วครับเธอเป็นคนที่น่ารักนะครับโดยบุคลิกท่าทางก็น่ารักและอีกอย่างหนึ่งเป็นที่สำคัญคือความกตัญญูความกตัญญูคือบันไดขั้นแรกสู่ความเจริญที่ยั่งยืนจำความเอาอายไว้ไปไสมันก็ดูน่ารักขันคนหูจักคว่ำ
ค่ะ
มือนี่นะครับนี่คือน้องอุ้มอิ๋มนะครับอนาคตจะเป็นอย่างไรกับพี่โอเล่เราไม่ทราบรอติดตาม <laughs> พี่โอเล่เขามาอยู่นี่นะครับโอเล่เขานิสัยดีนะเขาเป็นคนที่น่ารักเขานิสัยดีนะครับส่วนน้องอุ้มอิ๋มก็น่ารักทั้งช่วยงานในส่วนด้านเสิร์ฟบริการอยู่ทางโซนร้านอาหารกาแฟผ่านมาก็แวะมาทักทายมากินกาแฟมากินข้าวนะครับเดี๋ยวให้น้องอุ้มอิ๋มเพิ่นเสิร์ฟนะครับเนาะ
ค่ะ
ช่วงว่างเพิ่นก็เขาไปเตรียมครัวเตรียมหยังมื้อนี้มีจัดเลี้ยง นะมีจองโต๊ะมีหยังมาหลายตอนเย็นนะครับก็ เอาเป็นว่าหูจักกันไว้ หักแพงกันไว้ดีกว่าสร้างกันนะพี่โอเล่แล้วก็นิสัยดีแล้วก็น่ารักแล้วก็จะคว่ำนะเฮ้ยวันนี้เด้วันนี้เด้มานี่เลยมานี่เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออมานี่เลยเออเมื่อไหร่นั่นเออโอ้เอาดิโอเล่จะมานั่งมานั่งนี่เนี่ยโอเล่ จะแนะนำให้รู้จักเออรู้จักกันไว้ให้กำลังใจกันไว้มันไม่หูจักกันไว้มันไม่เสียหายไม่เสียหายหรอกเออ อืม นั่งไม่ไม่ต้องเขินนี่ไม่ต้องเขิน เออนั่งเออยังไงก็มีอะไรก็ดูช่วยงานดูน้องเขาหน่อยเด้อเข้าใจไหมนะอ่าเขินไหมนี่ไม่เขินเนาะ
ครับก็นิดหน่อยครับ <laughs>
เออเออ อันนี้นะ เออก็ยังไงก็มีอะไรก็ถามไถ่ว่าน้องเขากินข้าวยังมียังก็ถามไอโอเล่เด้อ
ค่ะ
นี่ออกรถใหม่นะนี่ออกรถใหม่เพื่อที่จะมาไม่แน่ก็อาจจะมีหยังคาเทือย่ายจะไปหาหมอก็บอกกับพี่จอนนี่ก็ได้พี่จอนนี่ไงพี่อ่าพร้อมไปส่งไหมไปพาคุณยายไป
ได้ครับ
ได้เนาะ
พร้อมครับ
ถ้าถ้าน้องถ้าน้องเขาไม่กล้าบอกเขาเดี๋ยวเขาบอกพี่แต่พี่ก็ไม่กล้าสั่งมึงแต่ให้ให้น้องเขาสั่งเขาบอกแล้วกันเนาะ
ครับ ครับผม
เออก็ดูแลหน่อยนะน้องนะอย่างน้อยก็เป็นพี่ชายคนหนึ่งที่ให้กำลังใจน้องแล้วกันเนาะ
ครับ
เออนะครับก็รอติดตามนะครับว่ากาบนิยายนี้ผู้ได้สีห้องไห้สุดท้ายบอกสาธิตบ่สีห้องไห้ เฮ้ยอย่าให้สาธิตรู้เรื่องนะถ้าสาธิตรู้เรื่องเดี๋ยวสาธิตมาเป็นเด็กเสิร์ฟที่นี่อีก อ่ะครับก็เป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองนะครับต่างคนก็ถือว่ามาอยู่น้ำผมผมก็ฮักเหมือนน้องแต่แท้ทั้งหมดแหละครับฮักทุกคนนะครับขันมีโอกาสผ่านมากับแวะมาให้กำลังใจทั้งโอเล่และน้องอุ้มอิมและทีมงานน้องเอน้องเอฟน้องพิมพ์น้องๆทุกคนที่เอ่ยซื้อบ่หวั่นบ่ไหวนะครับเนาะกะนี้ก็อาจเป็นรอยยิ้มนะครับกะ อ่าเขาเรียกว่าอย่างไรนะ มันมี moment เล็กๆความความรักความอบอุ่นกำลังใจที่กำลังจะเกิดขึ้นในรีสอร์ทแห่งนี้นะครับนอกจากฝากติดตามว่าโอเล่ เอ็ม วี สองจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับแต่ถึงอย่างไรก็เริ่มต้นก็พี่แค่ฝากไว้แค่ว่าฝากเป็นกำลังใจให้น้องเขาด้วยนะส่วนอย่างอื่นก็เป็นเรื่องมันเป็นเรื่องของอนาคตฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
ครับผม
อ่านะครับส่วนน้องเขานี่น่ารักและเขาก็มีความกตัญญูหูจะคว่ำโอเล่เขาก็น่ารักไม่แน่หรอกครับหนุ่มพิษณุโลกอาจจะมาตกหลุมรักสาวอุบลก็เป็นไปได้แต่ยังไงมึงจำพี่ไว้ด้วย
ครับ
กูไม่ได้อยู่ข้างมึงนะเว้ยกูอยู่ฝั่งอุบลราชธานีนะเข้าใจนะจะทำอะไรต้องข้ามอุบลก่อนนะ
ครับ
อ่ะครับขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้และเป็นกำลังใจให้ทุกทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงฝากเป็นกำลังใจให้น้องสาวสุดยอดกตัญญูคนนี้นะครับน้องอุ้มอิ๋มนะครับเด้อเราติดตามดูครับว่าเรื่องราวต่อจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรและเป็นกำลังใจให้โอเล่เช่นเดิมนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ